สวัสดีครับ อยู่กับช่องจิรภัทร์มอแกนเองวันนี้ผมจะมา รีวิวโครงที่ได้มาแล้วแล้วก็ทำสีใหม่ สวยมากครับเงาด้วย เป็นโครงเวฟ100 UBOX ครับ เป็นร้อยรุ่นแรกนะครับ สวยครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดโช้คเลยครับ เพราะว่ายังไม่มีน็อตยึดโช้คอยู่นี่ครับ โช้ค แผงคอก็ยังไม่มีตัวยึดแผงคอเนาะก็ไม่มีครับ แต่มันต้องเก็บตังค์ สั่งเครื่องครับติดไปตรงนี้ครับ ถ้าอยากดูปีต่อไปก็ได้ครับแต่ว่ามีสั้นหน่อยนะ สวยมากครับไปดูดีครับ สวยครับ เราทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จครับ ว่าจะทำอะไรมั่ง รถรุ่นเก่าแบบนี้ สวยขนาดไหนก็ ดูแต่ละ EP ครับว่าผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่ครับ